กฎของเดซะกลางปี ผู้เล่นหนึ่งคนจะถูกมอบหมายให้เป็นเดซะสตาร์หากอยู่รอดไปได้โดยไม่ถูกเผยตัวตนจนถึงรอบสุดท้าย ผู้เล่นคนนั้นก็จะได้ตำแหน่งเทพเดซะไปเป็นของตนเอง ก็เปิดปีใหม่มาด้วยเกมรูปแบบใหม่กันเลยนะครับ ที่รอบนี้จะไม่ได้วัดแค่คะแนนเท่านั้น แต่จะมีเรื่องการ entertain คนดูด้วยทำให้แค่จะเอาชนะศัตรูเฉยๆคงจะไม่ได้แล้ว และก็ยังมีเรื่องของเดซะสตาร์ที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มผู้เล่นอีก ก็เรียกว่าน่าสนใจกันไม่น้อยเลย ก็มาเริ่มกันที่เดซะสตาร์หนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับภารกิจจากทีมงาน ให้เข้าขัดขวางไรเดอร์คนอื่น หากเดซะสตาร์สามารถปิดบังตัวตนไปจนถึงเกมสุดท้ายได้ เขาก็จะได้ตำแหน่งของเทพเดสะไปครอง ผู้เล่นจะต้องหาว่าใครคือเดซะสตาร์โดยที่ต้องรวบรวมความนิยมจากคนดู และปกป้องเมืองจากจามาโตะไปด้วย และด้วยกฎเดซะสตาร์นี้ก็เลยทำให้ผู้ที่เข้าร่วมเกมในรอบนี้มีน้อยตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งจากบทความของทีมงานก็บอกกันว่าตอนที่กำลังถ่ายทำตอนนี้ แม้แต่ตัวนักแสดงก็ยังไม่รู้เลยว่าใครคือเดซะสตาร์กันแน่ ก็ปิดกันสุดๆไปเลย หลายคนอาจจะกำลังคิดว่าเดซะสตาร์น่าจะเป็นหนึ่งในสองตัวละครใหม่นี่แหละ แต่ผมกลับคิดไปอีกทางว่าจริงๆแล้วเดซะสตาร์อยู่ในกลุ่มผู้เล่นเก่า แต่จะเป็นใคร ตอนนี้ก็คงต้องคาดเดากันไปก่อนสำหรับพระเอกของเราในตอนนี้ หลังจากน่วมมาพักใหญ่ๆ ก็น่าจะได้เริ่มกลับมาหล่อเท่กันอีกครั้ง ผมก็ชอบตรงที่การผูก catchphrase ของเขา ที่บอกว่าต่อจากนี้คือไฮไลท์แล้วนะ ให้เข้ากับความเป็นเกมโชว์กันได้ดี ความน่าสนใจในตอนนี้ก็คือ ตัวละครใหม่ทั้งสองคน ก็ดูจะไม่ค่อยชอบหน้าเอสกันสักเท่าไหร่ ตอนแรกนึกว่าจะมีแค่มิจินากะคนเดียวเท่านั้น สรุปแล้วเอสก็ดูจะเป็นคนที่ไม่เคยมีคนคบสักเท่าไหร่นะครับเนี่ย ในตอนนี้ก็ยังมีการเปิดตัวร่างฟอร์มใหม่ คาเมเดอร์กีส Powered Builder Boost Form ที่ใช้ Powered Builder Buckle ของ คาเมเดอร์ Seeker นั่นเอง ผมเองก็ยังไม่ได้ดูหนังโรงนะครับ แต่ก็ว่ากันว่ารูปแบบการใช้งานก็จะดูเป็นคนละแบบกันเลย เน้นไปที่การก่อสร้างมากกว่าจะเป็นการทำลายแบบ Seeker เอสก็ยังได้ไปพบกับจีน ผู้ที่เป็น supporter ของเขากันด้วย ซึ่งก็บอกกันว่า Jet Buckle ที่บินมาก็มาจากการสนับสนุนของจีนนี่แหละ ก็ทำให้พอคาดเดากันได้ว่าที่ Boost Buckle drop มาให้ไทคูนกันบ่อยๆ จะเป็นเพราะมี supporter คอยส่งมาให้หรือเปล่า แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยจะยอมใช้เองกันสักเท่าไหร่ ที่มาที่ไปของจีนก็ยังคงไม่เปิดเผยอะไรกันมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือ เขารู้เป้าหมายในการต่อสู้ของเอสที่ไม่ใช่แค่เรื่องการตามหาแม่ แต่เป็นเรื่องการค้นหาว่าตัวเขานั้นมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร จะเป็นรู้มาจากซูโมริหรือจีนเอง ก็รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ก็คงต้องมารอติดตามดูกันต่อไป และคำขอของเอสในคราวนี้ก็คือโลกที่เขาจะได้เป็น Game Master ของเดเซอร์กลางปีเป็นทีมงานไม่พอขอเป็น Game Master กันไปเลยซึ่งโปรดิวเซอร์ของเกมนิรามุก็บอกกันว่าที่เขายอมให้คำขอนี้เป็นจริงได้ก็เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าทำไมเอสถึงเรียกตัวเองว่าเป็นลูกของมิซึเมะจากคำพูดก็ดูเหมือนว่าเขาคิดว่าเอสจะต้องโกหกแน่ๆแปลว่าทางทีมงานก็น่าจะรู้จักแม่ของเอสดีเลยทีเดียวและท่าทางเธอก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญของเกมนี้อย่างแน่นอนนอกจากเรื่องนี้แล้วถ้าใครที่ได้ฟังคลิปสรุปประเด็นต่างๆจากหนังโรงก็น่าจะรู้กันว่านิรามุยังรู้อีกหนึ่งความลับของเอสด้วยส่วน Game Master คนใหม่จิรามิก็มาแนวเฮฮาแตกต่างจากกิโรริเลยแต่พวกเฮฮาแบบนี้ส่วนใหญ่เวลาสู้ก็จะมาโหดเลยนะครับและการแต่งตัวแบบนี้ก็ทำให้นึกถึง master บางคนด้วยมาพูดถึงผู้เล่นกันบ้างกับพระรองอย่างเควะที่ความปรารถนาก็ยังคงเหมือนเดิมในตอนนี้ก็เรียกว่าโดนแกล้งตั้งแต่ต้นยันจบไม่มีฉากแนะนำตัวโดนขโมยซีนไม่มีที่นอนแถมยังโดนบูสบัคเคิลเชิดใส่อีกในตอนท้ายเรตติ้งของเขาก็ได้น้อยที่สุดในกลุ่มอีกด้วยดูแล้วเกมนี้การที่เขาจะเป็นผู้ชนะก็คงจะยากมากแน่ๆแต่ก็มีวิธีหนึ่งที่เควะจะพลิกกลับมาได้ง่ายๆนั่นก็คือจริงๆแล้วคนที่เป็นเดซาสตาร์ก็คือเควะนั่นเองฟังดูก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะอย่างตอนหน้าก็มาเล่นเรื่องที่ทุกคนสงสัยว่าเควะก็คือเดซาสตาร์ด้วยแต่ก็มีจุดที่น่าสังเกตก็คือตอนที่เล่นไพ่ไพ่ใบสุดท้ายที่เควะถืออยู่ก็คือโจ๊กเกอร์ก็ไม่รู้ว่าจะสื่ออะไรกันหรือเปล่าส่วนเนองความปรารถนาของเธอก็ยังคงเหมือนเดิมเช่นกันแต่ตอนนี้ผมว่าเธอก็โดนเหล่าตัวละครใหม่กลบจนไม่มีอะไรน่าพูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับทางด้านสองตัวละครใหม่ก็เปิดมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวที่ทั้งคู่ก็เคยผ่านการร่วมเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วทำให้มีความแตกต่างจากตัวละครใหม่ๆที่ผ่านมาคาเมเดอร์นัจิสเปโร่ไดจิอิซึสึอัจฉริยะราชาแห่งการตอบคำถามเชี่ยวชาญในการวางกลยุทธ์เน้นวางกับดักและรู้ถึงภารกิจลับทำให้มอนสเตอร์บัคเคิลที่เขาใช้งานดูมีความแตกต่างจากพังแจ็คมีเพียงคนเดียวที่ไดจิยังอ่านความคิดของเขาไม่ออกนั่นก็คือเอสและความปรารถนาของเขาความทรงจำทั้งหมดของมนุษยชาติตอนแรกผมนึกว่าจะเฉยๆกับตัวละครนี้นะครับแต่กลายเป็นว่าพอได้ดูแล้วก็แอบถูกใจอยู่เหมือนกันเพราะไม่ใช่แค่วางแผนเฉยๆแต่นี่อธิบายออกมาด้วยก็ทำให้เข้าใจเรื่องราวกันได้มากขึ้นคาเมเดอร์โรโปซาเอะกานะฮะนักกรีฑาที่เปล่งประกายในสนามแข่งความปรารถนาของเธอก็คือขอให้อายุไม่ส่งผลให้สมรรถภาพของร่างกายเสื่อมถอยลงเธอมีความต่างจากในองค์ตรงที่มักจะทำอะไรก่อนที่จะคิดเสมอก็เป็นไรเดอร์สาวที่ทั้งสวยและเท่ในเวลาเดียวกันตัวนักแสดงผู้รับบทซาเอะคุณโอนุกิในชีวิตจริงเธอก็มีความเชี่ยวชาญกีฬาบาสเกตบอลอีกด้วยคาเมเดอร์โลโป ใช้ประโยชน์จากสิ่งกีดขวางในโรงเรียนและความสามารถทางด้านกรีฑาของเธอทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวส่วนมิจินากะก็ได้ไปพบกับอาคิเมเดลที่เขาเองก็มีโลกในอุดมคติเช่นกันดูทรงแล้วมิจินากะกับอาคิเมเดลก็คงจะได้มาร่วมมือกันแล้วละในช่วงท้ายเขาก็ได้พบกับรุกจามาโตะที่กลายร่างเป็นโกโตงูจิคาเมเดอร์ชิโร่ที่ได้ตกรอบไปตั้งแต่ตอนแรกตรงนี้ผมคิดว่าหลายๆคนกำลังจะมองว่าร่างของไรเดอร์ที่ตายไปแล้วกลายมาเป็นจามาโตะหรือเปล่าแต่ก็มีจุดที่น่าสังเกตก็คือตอนก่อนที่มิจินากะจะตกรอบเขาก็เคยเจอกับรุกจามาโตะที่พูดคำพูดเดียวกับโกโตงูจิเหมือนกันและจามาโตะตัวนั้นก็โดนกีสกำจัดไปแล้วก็น่าสนใจว่าสรุปใช้ร่างหรือแค่ความทรงจำหรือจามาโตะสามารถคืนชีพได้เรื่อยๆกันแน่อีกเรื่องที่ถูกเฉลยมาในตอนนี้ก็คือภารกิจลับต่างๆจะถูกเซตขึ้นมาจาก supporter ของไรเดอร์ซึ่งครั้งนี้เป็นของจีนที่เป็น supporter ของกีสที่กล่อง Mission Box ก็เลยมีสัญลักษณ์ของกีสด้วยสำหรับ buckle ใหม่ในตอนนี้ Powered Builder Buckle หนึ่งในไอเทมของ Kamen Rider ด้วยการติดตั้งไปที่ Desire Driver จะทำให้สามารถใช้งานอุปกรณ์ของ Powered Builder Form และสร้างสิ่งต่างๆได้ในพริบตา นอกจากนี้ด้วยการติดตั้ง Race Buckle จะสามารถทำให้ใช้งานอาวุธพิเศษได้ Gigant Blaster หนึ่งในอาวุธของ Powered Builder Buckle ปืนขนาดใหญ่ที่มีพลังโจมตีมหาศาลและสามารถใช้ลูกกระสุนได้หลายแบบเช่นลูกกระสุนทะลวงและลูกกระสุนแสงนอกจากนี้ยังสามารถใช้ก่อสร้างโดยการปล่อยวัตถุดิบต่างๆออกมาได้ Gigant Hammer หนึ่งในอาวุธของ Powered Builder Buckle ค้อนที่เพิ่มพลังการทำลายล้างจากการที่ใช้น้ำหนักรวมกับพลังเจ็ตที่ติดอยู่ด้านข้างทำให้สามารถตอกเสาเข็มลึกลงไปในพื้นดินได้และยังใช้ปรับระดับของพื้นดินเพื่อสร้างกำแพงขึ้นมาได้ Gigant Sword หนึ่งในอาวุธของ Powered Builder Buckle ดาบขนาดใหญ่ที่มีการฟาดฟันอันทรงพลังจากการใช้ใบมีดที่แข็งแกร่งความแหลมคมของมันทำให้สามารถตัดอะไรก็ได้เปลี่ยนทุกสิ่งในโลกให้กลายเป็นวัตถุดิบในการก่อสร้างสำหรับ ดี เอ็กซ์ Powered Builder Buckle ผมก็ได้ทำการรีวิวเอาไว้แล้วถ้าใครสนใจก็ลองไปรับชมกันดูได้ในตอนต่อไปการแข่งขันในรอบที่สองของ Desire Grand Prix ก็คือ Jammer Ball ทีมของไรเดอร์และจามาโตะจะต้องมาแข่งขันกันเพื่อเอาบอลไปวางไว้ที่ฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้ได้คะแนนมาเอสและผู้เล่นที่เหลือได้รวมตัวกันเป็นทีมเพื่อทำภารกิจแต่เกมกลับกลายเป็นการต่อสู้และระหว่างการต่อสู้นั้นเควะหยุดการโจมตีจามาโตะและไดจิก็ได้รับบาดเจ็บเควะได้ถูกมองว่าเป็นคนทรยศและถูกต้อนจนจนมุมทีมเวิร์กที่กำลังพังทลายใครคือเดซะสตาร์กันแน่ในตอนการแบ่งแยกสอง Bravo การประลองแจมเมอร์บอลและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคาเมนไรเดอร์กีซในตอนที่ สิบเจ็ด นี้ใครจะเป็นเดซาสตาร์ที่ซ่อนตัวอยู่จะเป็นตัวละครใหม่หรือตัวละครเก่ากันแน่และมิจินากะจะร่วมมือกับอาคิเมเดลหรือไม่ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ